สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาถอนเงินในส่วนของเกม ไม่ใช่เกมนะครับจะเป็นแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับจะเป็น X World นะครับ ก็ จะมาลองถอนดูนะครับ เพราะตอนนี้ผมไปลองขายสัตว์เลี้ยงมาแล้ว นะฮะ แจ้งเตือนอยู่ไหนอยู่นี้นะครับ ก็ผมจะเลิกเล่นแล้วเดี๋ยวไปรอเล่นเกม Night Co ดีกว่านะครับ เพราะว่า ไม่อยากเสียเวลากับเกมอื่นนะครับ แล้วก็มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นรายได้เสริมแล้วกันนะครับ อ่ะก็อันนี้นะฮะ189 World นะครับ จากการขายสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็ขายไปราคาแบบร้อนๆเลยนะฮะ ขายถูกกว่าต้นทุนด้วยนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ว่ามันต้องสุ่มเนี่ย แล้วก็ ว่าไงดี มันเป็นตัวระดับต่ำสุดนะครับ ทำให้มันได้น้อยนะฮะ ก็ขายทิ้งไปนะครับ ขายออกไปเมื่อตอนกี่โมงนะ ไม่บอกเวลาด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าขายออกไปวันนี้นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะมี รับในส่วนของการ stake ที่ stake เอาไว้ด้วยนะครับ โอเค 30 World โอเค 0.88 โอเค 0.62 รวมทั้งสิ้นนะฮะ ตอนนี้มีทั้งหมด 250 World แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว swap เป็น USDT แล้วก็เอาออกเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนเติมมาเนี่ย เหมือนเติมเข้ามา เท่าไหร่อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดผมเติมมาประมาณ 655 นะครับ อ่ะ 755 นะครับ 755 นะ เหมือนจะ ขาดทุนปะ 755 ตอนนี้ขายออกไปแล้ว 100 นะครับ เท่ากับ 655 นะครับ ก็ได้กำไร 14 บาทนะครับผม 14 บาทนะฮะ ก็ถ้าไม่ขายราคาร้อนหรือว่ายอมเล่นต่อก็อาจจะทำกำไรได้นะครับ ก็แต่ว่าผมไม่เล่นแล้วนะฮะ เบื่อนะครับ กิจกรรมอะไรมันก็ไม่ได้สนุกอะไรนะ ก็เป็นเกม ทั่วไปนะ แล้วก็หลายๆเกมมันเป็นเกม MMO จีน ซึ่ง ไม่ใช่เกมที่เป็นสเปคผมสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ชอบนะฮะ อ่ะ โอเค ขายไปให้หมดนะครับ แล้วก็รอเหรียญออกให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอแปลงเหรียญให้มันเป็น USDT ให้หมดก่อนนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวถอนออกนี่ก็โดนค่าเรทอีกนะ รวมๆนี่ก็เล่นไปก็ขาดทุนนะครับ ก็ ลงไว้เรียวๆนะครับเอาเป็นว่าผมขาดทุนแล้วกันนะฮะ แล้วก็เลี่ยงเวลาที่เล่นนั่นนี่ก็คือขาดทุนเข้าไปใหญ่นะครับนะ อันร้านไหนเรทดีสุด มีแต่ 34.9 ใช่ไหมดีสุด โอเค ขายเรทนี้นะฮะ ก็จะได้ 631 บาทนะครับ ก็คราวก่อนถอนไป100นะฮะ เติมมา 655 นะครับ ได้คืนมา 730 ขาดทุน 20 บาทนะครับ โอเค นี่นะฮะ ก็จะให้ดูยืนยันเลขบัญชีอะไรต่ออะไรเนาะ ก็เดี๋ยวรอเงินเข้านะครับ จะรอดูว่าเดี๋ยวมันจะเข้าจริงไหมนะครับ แต่คราวก่อนจะถอนไปนะฮะ เข้านะครับ สถานะรอเงินนะครับ ยังไม่เข้านะ โอเค เข้าแล้วนะครับ นี่นะฮะ 631 นะครับ ก็แอปมันก็ไปทำการ ขายให้กับพวกกระดานต่างๆเอาไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นกระดานเทรดที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวก็มีค่าธรรมเนียมอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็โดนค่าเรทด้วยนะครับ พวกค่าเรทเนี่ยมันจะโดนจากพวกกระดานเทรดอื่นที่เขา P2P ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็พวกค่า swap อะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับพวกนี้นะฮะ ก็โอเคนะครับ ก็กลายเป็นสายฟรีเต็มตัวแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แอปนี้นะฮะ สายฟรีเล่นได้นะครับ สายลงทุนก็เล่นได้นะครับ แต่ถามว่ามันจะคุ้มไหมก็ เติม 700 นะฮะ สามารถ ตอนนี้มันยังถึง 700 ป่ะ 250 เหรียญ อ่ะ 18 ดอลนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ นะครับ ประมาณเกือบๆ 700 นะฮะ 600 กว่า ถามว่ามันจะคุ้มไหมก็ แล้วแต่ว่าคุณเล่นนานแค่ไหน แล้วก็การขายตัวทิ้งว่าคุณจะขายออกไปในราคาไหนนะครับ ก็สามารถซื้อขายได้ตลอดนะครับ ส่วนตัวฟรีนี่ก็การจะ เพิ่มรายได้ในส่วนของตัวโบนัสตัวนี้นะฮะ ให้มาตรงการเล่นตรงนี้นะครับ จะเป็นการเล่นเกมผสมตัวนะ ก็ยิ่งตัวเนี้ย เลเวลสูงสุดมันเป็นเวลเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะสามารถเพิ่มรายได้ได้มากเท่านั้นนะครับ ก็สายฟรีก็ใช้เวลานะครับ ก็จะได้รายได้เยอะขึ้นนะฮะ ก็จะมีตัวขุด มี การ ลงไปพวกการ staking พวกนี้นะ ก็เยอะแยะมากมายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ